สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำตาเหล่กัน
เออ
ก็เลยไปชี้นิ้วชี้วันนิ้วอะไรก็ได้ครับนิ้วเล็กนะ
เออ
อันนี้ ชืบ
เออ
นะ นี่พอเอาไปที่จมูกป้ายอะ เหล่ไหมครับ นี่
แงนหน้าเลยมองไม่เห็นตาเลยเอา เอา เงี้ยว ขออีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
อืม น้ำพอละอ่ะ สวัสดีครับเงี้ยวไหนวะเหล่ป่าวะ ทำไมต้องแค่นี้วะ
ไหนต้องเย็นนี้
อ๋อน้ำพอไม่ต้องแค่นี้
นี่นี่
แต่ไม่ได้นั่นเหลือกแล้ว น้ำพอไหน เอา
โอ้แม่ไม่ใช่นิ้ว
ลืมตาเลยมองไม่เห็น <laughs> น่ากลัวจัง
เลย